วันที่ 6 ธันวาคม 2565 สื่อท้องถิ่นของเปรูรายงานว่า ทางการเปรูมีคำสั่งปิดชายหาดของนักท่องเที่ยวหลายแห่ง ทางภาคตะวันตกของประเทศ หลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนก ทำให้มีนกทะเลตายหลายหมื่นตัว ตายเกลื่อนตามแนวชายหาด และทางการต้องเร่งเก็บกวาดซากนกออกไปทำลาย จัดการฆ่าเชื้อบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่ง ทางนี้ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองมิราฟลอเรสออกมาเปิดเผยว่า ชายหาดจะปิดเป็นการชั่วคราว โดยนักท่องเที่ยวที่เข้าไปอาบแดดหรือลงเล่นน้ำจะไม่สามารถใช้บริการหรือพื้นที่ดังกล่าวได้ ยกเว้นเฉพาะนักเล่นเซิร์ฟบอร์ดเท่านั้น จนกว่าทางการจะเคลียร์ซากนกและฆ่าเชื้อพื้นที่ตามแนวชายฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากมีนกกว่า 80,000 ถึง 90,000 ตัว รวมไปถึงนกเพลิแกนที่ติดเชื้อไข้หวัดนกตายเกลื่อนบนชายหาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่สำนักงานบริการสุขภาพการเกษตรแห่งชาติของเปรู ออกมาประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกชนิดสายพันธุ์ A สายพันธุ์ย่อย H5N1 ที่อาจจะแพร่ระบาดเข้าไปยังฟาร์มสัตว์ปีกของเกษตรกรและประชาชนที่เลี้ยงสัตว์ในระดับครัวเรือนอีกด้วย